ตอนนั้นลูกเดินไม่ได้ คลานไม่ได้ นั่งไม่ได้ครับ จับไม่ได้ครับ ลากอกอย่างเดียวครับ เราก็ ไปกายภาพที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ ไปกายภาพประมาณ 3 ปี ก็ เดินได้ครับ
นายฮานาฟีดอเลาะแซ ผู้ปกครองเด็กพิเศษจังหวัดชายแดนภาคใต้ บอกเล่าถึงการดูแลเด็กน้อยที่เกิดมาพิเศษกว่าคนอื่นๆ ที่ต้องใช้กำลังใจ กำลังกาย และระยะเวลาเกือบ10 ปี ในการสู้ให้เด็กคนหนึ่งสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติสุข การลาออกจากงานเป็นทางเลือกของพ่อที่ขอใช้เวลาดูแลบุตรชายผู้เป็นเด็กพิเศษ เท่ากับว่าเสียโอกาสในการทำงานและการสร้างรายได้
ตอนนั้นเรียน2 วัน ไม่ได้อะไรเลยครับ รู้สึกท้อ พอรอบที่2ผมไม่ไปแล้ว แต่ว่าเพื่อนๆชวนไป ไปเพื่อลูก ให้เราพยายาม พอได้ ชิ้นงานชิ้นแรกก็รู้สึกภูมิใจดีใจ เราไม่คิดเลยว่าเราจะทำได้ รู้สึกดีใจที่ มีงานทำมีรายได้เสริมเพื่อลูกครับ ผมขอบคุณหน่วยงานสอบต.ที่มาเสริมอาชีพให้ผู้ปกครองเด็กพิเศษ ให้มีรายได้เสริม ขอบคุณสอบต.ครับ
กระเป๋าสานหวายเทียมทอมอรับเบอร์ สานหัวใจเพื่อผู้ใช้ รายได้เพื่อลูก สอบต.เปิดโอกาสให้ผู้ปกครองเด็กพิเศษได้มีอาชีพที่สามารถทำที่บ้าน พร้อมกับดูแลลูก ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อช่วยเหลือพ่อและแม่ของเด็กพิเศษให้มีรายได้ดูแลครอบครัว
ลูกสาวคนโตก็ไปทำงาน คนนี้ก็ขอไปทำงานไม่ได้เรียนเลย แม่หาทำงานไม่ได้ไง ก็เลย ออกจากโรงเรียนหางานทำงานช่วยตัวเองเพราะว่าแม่ จะเสิร์นไม่ได้ พอดีว่าน้องเป็นแบบนี้ไง
กระเป๋าสานเทอร์โมรับเบอร์หรือหวายเทียม ผลิตวัสดุยางธรรมชาติจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพื่อยกระดับยางพาราสู่การแปรรูปเป็นหวายเทียม มีความแข็งแรง ทนทาน สวยงาม และไม่ทำให้เกิดเชื้อรา น้ำหนักเบาจากวัสดุธรรมชาติ สร้างมูลค่าแก่ผู้ปกครองเด็กพิเศษกว่า 8 ครอบครัว
ไปฝึกที่สวต.แรกๆก็ ทำได้อยู่แต่ว่าทำแบบไม่เนียนเท่าไหร่ เรียกว่าไปรอบที่สองนั้นทำได้โอเค แล้วก็รู้สึกภูมิใจมากที่ได้แบบ งานเริ่มมีความหวังทำได้ดีทำได้แน่นแล้วก็ทำได้สวย แล้วก็ทำได้หลายใบแล้วด้วยแล้วก็ไปรับเสด็จแล้วด้วย ถามต่อหน้าเสด็จเลย แล้วก็พวกก็พาน้องไปด้วย รู้สึกภูมิใจรู้สึกว่ามีค่ามากในเมื่อเราทำงานนอกบ้านไม่ได้เราก็ได้มาทำงานที่บ้าน
กระเป๋าสานเทอร์มอรับเบอร์ กระเป๋าไหวเทียมหลากไซส์หลายสไตล์ จากการสานที่ประณีตสุดหัวใจจากครอบครัวเด็กพิเศษเพื่อผู้ใช้ทั่วประเทศ มุ่งสร้างรายได้เพื่อดูแลลูกๆของตัวเอง คุณผู้ชมที่สนใจสามารถสั่งซื้อกระเป๋าเทอร์มอรับเบอร์ได้ที่ Facebook กปค.สอบต.มาร่วมสานใจชายแดนใต้ สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเด็กพิเศษและครอบครัวของพวกเขา
ถ้าใครสนใจกระเป๋าจากเส้นไหวเทียนติดต่อได้ที่ศูนย์อบต.ได้นะคะใช้แล้วดีใช้แล้วคุ้มค่ะ